คุณลองมองแววตาคู่นี้ชัดๆสิครับ ดูหน้าเขาสิครับ ความมืดมิดที่คุณเห็น มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะ แต่มันคืออาการป่วย ของคนที่มองไม่เห็นอนาคต อย่างพวกเรา เราตื่นมาเจอกับสภาพเดิมๆ คนจนที่ไม่มีทางเลือก อากาศพิษที่เราต้องสูดดม และการแก้ไขปัญหาแบบขอไปที ที่เหมือนเอาพลาสเตอร์ยา แผ่นเล็กๆไปแปะ บนแผลมะเร็งร้าย แล้วคุณรู้อีกไหม ทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของเราคือเวลา เวลาของเรา ถูกเผาผลาญทิ้งไปวันละหลายหลายรอบ และหลายชั่วโมง ติดขัดอยู่ในคอขวด ของระบบการจัดการที่ล้มเหลว แล้วคุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้าอีกทีหนึ่ง คุณเห็นสายไฟที่พันกันยุ่งเหยิง มันคือสัญลักษณ์ของระบบราชการที่ซับซ้อน ซ้อนง่วน วกวนไปมา ระบบที่ให้รางวัล กับการรักษาของเก่า มากกว่า การกล้าที่จะรักษาสิ่งใหม่ และนี่คือสาเหตุที่แท้จริง เรากำลังอาศัยอยู่ในโครงสร้างที่ถูกเขียน เป็นภาพจำในสมองของเราขึ้นมา เพื่อรักษาโลกยุคโบราณ โลกเก่า ระบบเก่า รากเหง้าของระเบียบเก่าๆ กำลังชอนไชและทำลายรากฐานของโลกยุคใหม่ ที่เรากำลังจะไปถึง ประเทศไทยวันนี้ เปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์ ที่รันระบบด้วยระบบปฏิบัติการที่หมดอายุ แถมซ้ำยังติดไวรัสร้ายแรง ไวรัสที่ชื่อว่า ความเหลื่อมล้ำ ไวรัสที่ชื่อว่า เส้นสาย จนระบบสมองกลของชาติ ขึ้นตัวแดงขึ้นมาว่า มันกำลังโคม่าแล้ว มันกำลังโคม่าแล้วสำหรับคนตัวเล็กๆอย่างพวกเรา เมื่อฟังเสียงชีพจรของชีวิตพวกเรา มันคือคำตัดสินแล้วว่า ต่อไปนี้ เราไม่มีทางเลือกอีกต่อไปแล้ว พอกันที กับระบบที่กำลังกัดกินอนาคตลูกหลานของเรา ถึงเวลาที่จะต้องหยุดเครื่อง เพื่อรีบูตระบบใหม่ทั้งหมด แต่วันนี้เราไม่ได้มามือเปล่า ทีมหมอจากพรรคมิติใหม่ เราขอเสนอพิมพ์เขียวฉบับปฏิรูป นี่มันไม่ใช่ความหวังลมแล้งๆแต่คือแผนการรักษาที่แม่นยำ เราจะปลดล็อกศักยภาพของประชาชน ให้คุณคือกุญแจที่จะปลดล็อกตัวเองให้ออกมาเป็นอิสรภาพ เราจะสร้าง แพลตฟอร์มแห่งชาติเพื่อเชื่อมต่อรัฐกับประชาชนให้เป็นหนึ่งเดียว และเราจะบูรณาการกฎหมายให้เป็นธรรม และทันสมัยเข้ากับยุคสมัยใหม่ เราจะรื้อระบบเน่าเฟะของเก่าทิ้ง และวางระบบโครงสร้างพื้นฐานใหม่แห่งอนาคต เพื่อให้ประเทศไทยกลับมาหายใจ ได้เต็มปอดอีกครั้งหนึ่ง พรรคมิติใหม่ พลังแห่งการเปลี่ยนแปลง โดยดร.ปรีชาไข่แก้ว หัวหน้าพรรคมิติใหม่ ปาร์ตี้ลิสต์เบอร์สี่ มาร่วมกู้ชีพประเทศไทย ด้วยมือของคุณ